ตอนนี้เดี๋ยวกำลังเดินทางไปบางปู เห็นไอ้ตุกๆแฟมิลี่เพิ่นเว้าเพิ่นมีสหธรรมิกเพิ่นไปดินน้ำแถวนั้น แล้วก็เพิ่นสิเล้งเข้าอาหารทะเลไปเลยแถวบางปู แถวตากอากาศบางปูไปเลยจักอย่างนี่ละไปเบิ่งน้ำเดียวเด้อตอนนี้ก็บ่ายๆแล้วบ่าย 2บ่าย 3แล้วได้นี่ได้ สั่งน้ำกิน นี่กินชาไทย อิหยังจ้านี่
ลาเต้ปั่น
โอ้ลาเต้
อเมซอน
อันนี้เฮามาหยังครับนี่บางปูนี่เฮามาหยัง
นะ
เฮามาหยังบางปูนี่นะ
มากินข้าวผัดปู
โธ่ มาฮอดพี่แล้ว <laughs> บักไกลๆนึงบ่ทันได้กินข้าวได้นี่ กินน้ำก่อน
ทะเล
นะครับ
สะพานซุปตา
สะพานสุกตาบางปู จังหวัดสมุทรปราการ ทะเล โอ้คักคักคัก เพิ่นนี่พามาเที่ยวนี่ อายเพิ่นนี่พามาเที่ยว เพิ่นค้าขาย วัตถุมงคลคือกัน
อาหารมื้อนี้นะครับผมต้มยำโป๊ะแตก
นี่
ส้มตำ ม้าปูม้าข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูนะ
ย่างทอดปลากระพงนะครับผม แล้วเจ้าภาพหลักขอบคุณเลยคุณวสันต์ด้วยนะครับผม โอ้ครับผม
ครับ
นี่ไอวสันเพิ่น ไอวสันเพิ่นเป็นเจ้าภาพมาเนี่ย
ครับ
อาหารรสเลิศ อยู่บ้านเราไม่ได้กินแล้วแบบนี้
มาลุยเลย
อาหารแซ่บๆแบบนี้
เต็มที่ครับ ว่างยังไงดีคุณพ่อเลย กินเลยกินเลย เออกินเลยครับ
แต่ข้าวผัดนี่ก็แซ่บแล้วเนี่ย
เลยเต็มที่เลยนะ ผมได้ยินเพลงไอ้ไทยห้องก็พลิกชีวิตผู้ขาเนี่ยผมแบบน้ำตาไหลเลย เอายังก้อนเนี่ย
บ่ละเอา ถึงเอาของหวานเอาไม่ยัง
เออไม่มี
ตั้งหลายอย่างมันกินบ่อันนี้
กินให้เบิดเลย
ตั้งแก่นๆนั่นสิตั้งครับ ครับนี่
เจอปีเตอร์อยู่ในสิงคโปร์เฉยอ่ะ
บ่
เออเวลาโอ้ เป็นเวลาที่เหมาะเจาะ บุญจงเจริญไปเปิดจอง walk in ที่สิงคโปร์ผมไปเฮ็ดงานพอดี
อืม
นี่ตอนนี้กินแล้วเช็คบิลแล้วนี่1,000 กว่าบาท นี่ปูม้าก็ยังเหลืออยู่ปูม้าก็ได้ บ่มีผู้ใดมักปานใดโอ้อิ่มหนำสำราญมาเนี่ย ขอบคุณน้ำเจ้าภาพเยอะเจอดีเพิ่นไอวสัน ขอเพิ่นร่ำรวยกว่าเก่า
ยินดีต้อนรับ
ครับผม
พี่น้องชาวสปป.ลาวทุกคนครับ
ครับผม เพิ่นถ่ายนกตัวนี่มาถ่ายนกโดยเฉพาะ ตอนนี้ก็6 โมงกว่าๆแล้วกินข้าวอิ่มละ เดินทางเข้าไปกรุงเทพก่อนบัดนี้ตอนนี้ยังอยู่สมุทรปราการบางปูอยู่ เอาไปแถวพาต้าพุละ พักอยู่แถวพุ้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ซ้ำนี้เด้อขอขอบอกกับเจอน้ำมดสู้คนที่รับชม กำลังเจอก็ได้